สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคนนี้ปลอดภัยที่คุณจะรักหรือเปล่า เขาเป็นคนยังไงเอ่ย โอ้ คนคนนี้เนี่ย เขาเคย มีอดีตที่ ที่ไม่สวยงามนักนะคะ เอ่ออาจจะเป็น เจอกับตัวเองโดยตรงหรือทางอ้อมก็ได้ ถ้าทางตรงเนี่ยก็คืออาจจะเคยถูกหักหลัง เคยผิดหวังในความรัก แบบเคยรักคนคนหนึ่งมากๆ แต่ว่ามันผิดหวังเสียใจหรือว่าถูกหักหลังอะไรเงี้ย คือเจ็บปวด เจ็บปวดมากๆ แล้วก็ เป็นเหมือนบาดแผลที่อยู่ในใจอะ ว่าเคยเคยเคยทุ่มเทเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันพังทลายไปหมดอะไรแบบนี้ หรือบางคนเจอในรูปแบบทางอ้อมก็คือ เคยเห็นคนรอบๆตัวมีความรักที่ผิดหวังไม่สุขสมหวังหรืออาจจะเป็นพ่อแม่ คือใกล้ตัวประมาณแบบนั้นเลยอะค่ะ คือมันจะเป็นทางอ้อม เป็นเป็นคนที่มีผลกระทบหรือมีอิทธิพลต่อจิตใจเขาอะเช่นพ่อแม่ พ่อแม่แยกทางกัน พ่อแม่ทะเลาะกัน พ่อแม่ไม่รักกันอะไรแบบเนี้ย หรือมาจากครอบครัวแตกแยก ขาดความรักความอบอุ่น ขาดความ ขาด ขาดเอ่อประสบการณ์ดีๆในเรื่องของความรัก อืม หรือ ประสบการณ์ดีๆก็อาจจะเคยมี แต่มันสูญเสีย มันพังทลาย มันเหมือนกับ สิ้นหวังหรือหมดหวัง อืม เคยเจ็บปวดมามากนะคะ เคยเสียใจ เคยผิดหวังมามาก แต่ถามว่าเขาอะ หมดหวังกับความรักไหม หรือว่าไม่คิดจะรักใครหรือรักใครไม่ได้อีกแล้วไหม ก็ไม่ขนาดนั้น เพียงแต่ว่า เขาค่อนข้างจะเลือก เขาค่อนข้างจะมาเอ่อ ระมัดระวัง แล้วก็ ต้องการความรักที่ ที่ชัดเจนอะ ที่จริงจัง ที่จริงใจ ความรักที่ ไม่ฉาบฉวย แล้วก็เป็นความรักที่ต้องดูกันค่อนข้างนาน เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเขาอะ เคยเจ็บมาก่อน เคยผิดหวังมาก่อน เขาอาจจะไม่ค่อยไว้ใจใคร และโดยส่วนตัวเขาเองเนี่ย ปกติก็เป็นคนค่อนข้างจะ เรื่องมากเรื่องเยอะอยู่แล้วนะ เป็นคนที่ อืม เอาจริงๆอ่ะ เขา เขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยนะ เขาก็มีตัวเลือกอยู่นะ แต่ว่า แต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่ใครก็ได้อ่ะ เออ ค่อนข้างจะ จะเลือก เลือกนาน เลือกเยอะ นี่ขนาดเลือกเยอะแล้วนะ <laughs> นี่ขนาดแบบเลือกแบบคัดแบบ เต็มที่แล้วอ่ะ ยัง ยังผิดหวัง ยังเสียใจอีก แต่บางคนเขาอาจจะแบบ เออ ไม่ ไม่ได้แบบผิดหวังเสียใจโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะ อย่างที่บอกค่ะ อาจจะเป็นประสบการณ์ในทางอ้อม เช่น เห็นพ่อแม่แยกทางกัน พ่อแม่เลิกลากันตั้งแต่ยังเด็กอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า กลัว กลัวความรักที่ไม่สมหวัง กลัวความรักที่ผิดหวัง ไม่อยากจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างจะเลือกมาก หรือว่า ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆ เหมือนมีความรักในอุดมคตินะ มีความคิด มีความฝัน มี เอ่อ จินตนาการในเรื่องของความรักอะว่าอยากจะได้ความรักแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอคนที่เข้ามาเนี่ย เขาก็จะดูแล้วว่าเป็นไปได้ไหม จะตอบโจทย์เขาไหม จะใช่แบบที่เขาคิด จะใช่แบบที่เขาวาดฝันเอาไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่เขาก็แบบจะยังลังเล จะยังแบบ อืม ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยดูเหมือนแบบเรื่องมาก อืม จะว่าจะโทษเขาก็ไม่ได้นะ เพราะมันเหมือนกับ เราไม่เข้าใจเขาหรอก เราไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่เขาอยู่ ไม่ได้ไปเจอในสิ่งที่เขาเจอมา เขาอาจจะเจ็บปวดมาก เขาอาจจะเสียใจมาก แล้วมันฝังใจอ่ะ ยิ่งถ้าเจอมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ มันยิ่งเจ็บ ยิ่งฝัง มัน มันยิ่งฝังลึกอะค่ะ ยิ่งยาวนานมันยิ่งฝังเนาะ หรือว่าถ้าบางคนที่แบบว่าเขาอาจจะเคยรักใครมากๆจนถึงขั้นแบบให้หมดหัวใจจริงจังอยากแต่งงแต่งงานด้วย แต่ว่าถูกหักหลังแบบ เจ็บปวดอะ อืม ก็เลย ก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้ ก็เลยกลายมาเป็นคนที่ เอ่อ คิดมาก คิดเยอะ หรือเรื่องมาก เรื่องเยอะ ในเรื่องของความรักหน่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้ เขาเป็นคนแบบนี้ แล้วเขาอ่ะ คิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม อืม โอเค ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเขายังไม่ไม่ได้มั่นใจหรือแน่ใจกับคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มที่ดีค่ะ คืออย่างที่บอกอะว่าคนคนนี้เขาเหมือนกับมีจินตนาการ มีความฝัน หรือว่าฝันในเรื่องของความรักของเขาเอาไว้อะ มีแพทเทิร์นของเขาในใจอยู่แล้วอะค่ะว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็มองว่า เฮ้ยคุณอะ ดูดูเข้าเขานะ ดูเป็นไปได้นะ ดูแบบน่าจะเป็นคนคนนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อย่างที่บอกเขาต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาในการที่จะตัดสินใจในการที่จะ เชื่อใจใครสักคนหนึ่ง แต่เขาก็ค่อนข้างจะมองกับคุณอะในในในด้านบวก คิดกับคุณในด้านบวกมากกว่าด้านลบนะคะ เหมือนแบบถ้าคะแนนเต็มสิบเนี้ยเขาก็ให้คุณไปเจ็ดแล้วอะเออ ให้ประมาณเจ็ดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าขอดูต่ออีกนิดนึง ขอ ขอใช้เวลานานหน่อย อืม แล้วก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เขาเชื่อว่าเวลาจะช่วยเขาได้ เขาเชื่อว่า เอ่อ ถ้าค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆใจเย็นๆเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะชัดเจน มันจะชัดเจนในตัวของมันเอง เขาไม่อยากรีบร้อน ไม่อยากตัดสินใจ ไม่อยากพลาด อืม เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า ทำไมเขาดู ไม่กระตือรือร้นเลย ดูนิ่งๆ หรือว่าเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย ดูเหมือนลังเล ดูเหมือนไม่แน่ใจ ก็นั่นแหละเขา เขาเป็นอย่างนั้น แต่ถามว่าคนนี้ปลอดภัยที่คุณจะรักไหม เอ่อ เขาไม่ได้เลวร้าย ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนคนนี้ไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้มี จุดประสงค์อะไรที่ไม่ดีกับคุณ แต่มันจะมีในเรื่องของปม ปมปัญหาในชีวิตของเขา ที่มันอาจจะส่งผลกระทบกับคุณได้ ถ้าเขายังหวาดกลัว ถ้าเขายังระแวง ยังไม่ไว้ใจ ยังไม่มั่นใจใน ในตัวเอง ในความรักอย่างเงี้ย แน่นอนในอนาคตมันก็อาจจะส่งผลกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้ ก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยอะว่า เออ คุณจะ มั่นคง คุณจะแน่วแน่กับเขาแค่ไหน คุณจะจริงจังกับเขาแค่ไหน หรือว่าคุณโอเคกับ กับ ความกลัว ความคิด ทัศนคติของเขาแบบนี้ไหม ถามว่าเขาจะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะ จริงๆเปลี่ยนได้ ถ้าเขาได้เจอรักดีๆ ถ้าเขาได้เจอคนที่จริงใจ แล้วเขาก็รักคนคนนั้นด้วย คือเอาจริงๆนะ ความรัก ถ้าเขาได้เจออะ ได้เจอคนที่ใช่จริงๆอะค่ะ แล้ว เวลาทั้งเวลาแล้วก็การกระทำ มันจะช่วยเปลี่ยน มันจะช่วยขัดเกลาจิตใจของเขาอะมันจะช่วยทำให้ความกลัวของเขาหายไปได้ อันนี้มันเป็นความกลัว เขาเขาแค่ไม่กล้า แต่ถ้าวันหนึ่งเขา เขาผ่านจุดที่ กล้าจะเปิดใจแล้วอะ อืม หลังจากนั้นมันก็ไม่ไม่ยาก จะยากก็แค่ตอนที่ทำยังไงให้เขากล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะลองเสี่ยง ที่จะรักอีกสักครั้งอะไรแบบเนี้ย เออ สำหรับคุณ อืม ถ้าถามว่าปลอดภัยไหม ถ้าคุณจะรักเขา มันก็ปลอดภัยในเชิงที่ว่าเขาไม่ได้คิดจะหลอกลวงคุณ ไม่ได้คิดที่จะทรยศหักหลัง หรือว่าไม่ได้คิดจะทำให้คุณเสียใจ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคะ ก็ตรงนี้ก็ปลอดภัยแหละ แต่ถ้าถามว่ามันจะแบบไปตลอดรอดฝั่งได้ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับคุณและเขา อืม จะปลอดภัยแค่ไหน ความสัมพันธ์นี้มันจะสำเร็จ ไปถึงขั้นไหน จะได้คบหากันนานแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับคุณและเขาสองคนด้วยนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ